สวัสดีครับทุกคนผมบูมนะครับจากช่อง Twinster Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ podcast ดีๆสำหรับทุกคนที่เรียนภาษาอังกฤษทุกระดับเลย ก็เป็น podcast ที่ผมชื่นชอบและติดตามมานาน ก็คัดสรรมาให้ทุกคนเอาไปลองฟังกันครับ เราไปดูกันเลย อันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคำนี้ดี by the standard ทำไมผมถึงแนะนำช่องคำนี้ดี เพราะว่าเขาอธิบายคำศัพท์ได้สนุกสนานเพลินหูมากๆ แล้วก็สามารถเอาความรู้คำศัพท์ของคำนี้ดีไปใช้ในชีวิตส่วนตัวและชีวิตทำงานได้ นอกจากนี้ผมชอบพิธีกรคุณบิ๊กบูลมากๆ เขาพูดภาษาอังกฤษได้มีเสน่ห์แล้วก็ลื่นหูฟังแล้วรู้สึกสบายทำให้ภาษาอังกฤษรู้สึกสนุกสนาน ในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาผมก็ชอบรายการใหม่ของ The Standard คำนี้ดีด้วยนะครับ ก็คือ Sleepy ASMR ทำไมผมถึงชอบหรอครับ เพราะว่ามันเป็นการ refresh คำศัพท์ที่ผมไม่ได้ใช้มานาน บางทีก็แบบเหมือนไม่คุ้นเคยได้คำศัพท์ใหม่ๆ จากตรงนั้นด้วย แล้วก็นอกจากนี้การฟังเสียงธรรมชาติก่อนนอน ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพการนอนหลับของทุกๆคนด้วย ยังไงก็ไปลองติดตามได้นะครับ ผมจะลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนี้เลย อันดับที่ 2 นะครับ เป็น BBC The English We Speak นะครับ อันนี้มันจะเป็นข่าวแบบ bite size หรือพวกขนมขบเคี้ยวสำหรับเราทุกคนก็สามารถฟังได้เพียงในไม่กี่นาที ส่วนสำเนียงก็จะเป็นสำเนียงแบบ British มาก ๆ เป็น British Standard ก็เป็นสำนักข่าวของทางประเทศอังกฤษอยู่แล้วก็ไปลองติดตามกันได้นะครับ โอเคครับ อันดับที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น Luke's English Podcast นะครับ คุณลุคเป็นตลกชาวอังกฤษก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะสามารถสอดแทรกมุกต่างๆ ไปในตัว podcast ของเขา มีการตลกขบขันสอดแทรกมุกต่างๆ ที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน สำเนียงก็จะเป็นสำเนียงแบบ British จ๋ามากก็ แต่ผมมองว่าสำเนียงของเขาสไตล์การพูดของเขามีความน่าฟังมากๆ ก็ไปลองติดตามกันได้นะครับ แต่คลิปของเขาแต่ละคลิปนี่ค่อนข้างยาวมากเลย บางทีก็จะเป็นชั่วโมง บางทีก็เป็น 2 ชั่วโมง ก็ลองจัดสรรเวลาแล้วลองไปฟังกันดูได้นะครับ ในช่วงโควิด -19 ถ้าเกิดเรามีเวลาว่างก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันดับที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น All EARS English Podcast นะครับ เป็นของสองสาวชาว american ที่มีชื่อว่าลินซี่และมิเชลนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการการเรียนภาษาอังกฤษมานานก็จะต้องรู้จักช่องนี้เป็นอย่างแน่นอน ก็แต่ละคลิปก็จะมีความยาวไม่ยาวจนเกินไป ก็สามารถฟังกันได้ทุกวันเลยนะครับ ก็บุคลิกของพิธีกรทั้งสองคนก็มีความสนุกสนานเฮฮารับส่งกันดี ในแต่ละ story เราก็ไปลองติดตามกันได้นะครับ อันดับที่ 5 นะครับก็จะเป็น Effortless English with AJ hoge นะครับก็จะพูดไม่ช้าจนเกินไปเป็นการเล่าประสบการณ์ต่างๆ เล่าถึงวัฒนธรรม เล่าข่าว บางทีก็จะมีการสอดแทรกมุมมองทางการเมืองไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับ beginner สักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะพูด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 ไปเรื่อยๆ เราก็ลองจับใจความกันดูเอง แต่ว่าอาจจะเหมาะกับคนที่แบบคุ้นชินกับรูปประโยคของภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ก็จะเป็น podcast ที่เน้นเรื่องการฝึกฟังก็ แต่ละคลิปก็จะยาวเป็นชั่วโมงเลยก็ไปลองฟังกันได้นะครับ ทั้งตัวของคุณ AJ hoge ก็มีหนังสือขายทาง Amazon ด้วยนะครับ ก็ไปลองเช็คดูได้นะฮะใน amazon.com เขามีหนังสือที่เป็น Kindle version ด้วยก็เป็น digital book นะฮะแต่ผมลองเช็คกับทางเว็บไซต์คิโนคุนิยะเหมือนว่าจะมีขายด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบผลงานของแกแล้วก็ลองไปชมกันได้ครับ ช่องที่ 6 นะครับก็จะเป็นช่องที่มีชื่อว่า Plain English นะครับ ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการเล่าข่าว การเล่าข่าวก็จะเป็นการเล่าแบบช้าๆ สามารถจับใจความได้ไม่ยากเลย เหมาะมากเลยครับสำหรับผู้เรียนภาษาอังกฤษระดับเริ่มต้น หรือระดับปานกลางก็สามารถฟังได้ฮะจับใจความได้ไม่ยากเลย แต่ก็ควรมีพื้นฐานคำศัพท์ที่ดีพอสมควรอยู่เหมือนกัน ก็ตอนทิ้งท้ายเขาจะทิ้งคำศัพท์ไว้ให้ แล้วก็มีgrammar ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบ การฟังแบบช้าๆ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับอันดับที่ 7 นะครับก็จะเป็นชื่อว่า Espresso English นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมชอบ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับ beginner สุดๆ เลย เป็นการเล่าข่าวแบบช้าๆ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นแบบสุดๆ เพราะมีการสอนgrammarแบบง่ายๆ แล้วก็ยกตัวอย่างที่เคลียร์มากๆ ทำให้เราเข้าใจได้อย่างไม่ยากเลย นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาที่ เกี่ยวกับการออกเสียงยากหรือ pronunciation ที่ออกเสียงยากๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงคำศัพท์ที่เราใช้ผิดอย่างบ่อยๆ เช่นคำว่า holiday กับ vacation แบบว่าแต่ละคำนะฮะ มันจะแบบเอาไปใช้ในสถานการณ์แบบไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ สรุปก็คือเป็น podcast ที่มีเนื้อหาหลากหลายมาก มีมุมมองหลาย aspect มาก ก็ไปลอง search หากันได้นะครับ ที่ Espresso English กันเลย เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปแนะนำ podcast เรียนภาษาอังกฤษของผมกันนะครับ จริงๆแล้วการเรียนความรู้ด้านภาษาอังกฤษทาง podcast ก็มีวิธีหลากหลายกันไป สมมติว่าเพื่อนคนไหนชอบ cooking นะฮะ ก็ไปลอง search cooking ใน podcast ทาง Spotify ได้ก็แบบอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง cooking ที่เป็นฝรั่งเป็นคนพูดนะครับ ก็มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ สมมุติใครชอบ traveling ก็อาจจะไป search เกี่ยวกับ traveling ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถเรียนภาษาอังกฤษจากสิ่งที่เราชอบหรือ hobby ที่เรากำลังชอบอยู่ก็ได้ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมาก ถ้าเกิดอยากให้ผมทำคอนเทนต์ประมาณไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย